อธิบดีกรมราชทัณฑ์เองท่านได้ร่วมกับหน่วยปฏิบัติต่างๆในพื้นที่ได้แถลงข่าวให้สื่อมวลชนรับทราบแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนและการขยายผลนั้นนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เองท่านได้ตั้งคณะทำงานฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนขึ้นมานะครับหนึ่งคณะโดยมีท่านรองผู้บังคับการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหัวหน้าวันนี้เองจะมีการเข้าไปตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดในในส่วนของ ตัวเรือนจำจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากแล้วคงจะไปดูว่าในเรื่องของสาเหตุที่เกิดขึ้น การรวบรวมพยานหลักฐานภายในเรือนจำทั้งหมดนั้นจะสามารถจะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใดต่อไปได้ครับคงต้องรอผลการสอบสวนในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ส่วนของ เสียงปืนหรือว่าการก่อเหตุเมื่อวานเนี่ยมีรายงานว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่า
อยู่อยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในรายงานอยู่แล้วนะครับวันวันนี้เองคือเมื่อวานนั้นเมื่อวานก็
ความเสียหาย
ดำเนินการในการจับกุมนะครับคนที่หลบหนีออกมาให้มากที่สุดสอบสวนยังไม่ไปถึงไหนนะครับการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่แล้วเสร็จแล้วก็ต้องดำเนินการแม้ว่าเราจะมีเวลาในการควบคุมตัวในครั้งแรก สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนนะครับแต่ว่าในกรอบระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงที่มีการควบคุมตัวนั้นนะครับเราก็คงจะต้องไปขออนุมัติศาลเพื่อจะขอขยายเวลาเพื่อดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวข้องไปอยู่แล้วครับ
หลักฐานเบื้องต้นเนี่ยพอที่จะเอาผิดหรือตั้งข้อหากับผู้ที่ก่อเหตุได้หรือยัง
คือต้องต้องต้องไปดูนะครับก็คือเอ่อสิ่งที่ผมได้นำเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนทางสื่อมวลชนไปเมื่อเช้านะครับก็เป็นรายงานในเบื้องต้นแค่เองว่าเราสามารถควบคุมตัวคนได้แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสืบสวนการสอบสวนการขยายผลรวมถึงการแจ้งข้อกล่าวหานั้นก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับแม้ว่าตัวผู้ต้องหาจะยังไม่ได้ให้การอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติครับจะให้การไม่ให้การให้การตรงหรือไม่ให้การตรงอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ถือคำให้การของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็คงต้องมีพยานในส่วนอื่นที่จะเอามาประกอบในการที่จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาด้วยครับ
มีข้อกฎหมายบางๆที่มันเหมือน แบ่งแบ่งแบ่งเส้นกลางก็คือตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ย อาจจะเป็นผู้ป่วยในขณะที่ก่อเหตุหรือไม่ไม่ไม่ป่วยในขณะก่อเหตุมองว่าตรงนี้จะทำให้ผู้ป่วยได้รับโทษหรือว่าไม่ไม่ต้องได้รับโทษตรงนี้มี
คือคือผมผมก็มองแบบนี้ดีกว่านะครับในการพิจารณาแจ้งข้อหาผู้หนึ่งผู้ใดนะครับโดยหลักแล้วการจะรับผิดในทางกฎหมายนะครับจะต้อง เป็นการกระทำความผิดที่มีเจตนา นะครับเจตนาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีเจตนาเป็นหลักแล้วก็คงจะต้องไปดูในส่วนของผู้กระทำความผิดด้วยว่าในตัวผู้กระทำความผิดเองนะครับเป็นบุคคลที่สามารถที่จะกระทำความผิดได้ด้วยตนเองโดยตลอดไหมนะครับสิ่งที่ท่านได้พูดถึง มันก็เป็นข้อยกเว้นในทางกฎหมายแค่นั้นเองนะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปใช้ข้อยกเว้นในในทางกฎหมายหรือข้อกฎหมายที่มีจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้หลุดพ้นข้อกล่าวหาได้มันคงไม่ใช่นะครับพนักงานสอบสวนหรือเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนมันมีหน้าที่ตามปวิอาญาชัดเจนอยู่แล้วว่าหน้าที่คืออะไรการสอบสวนคืออะไรการสืบสวนคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อการสอบสวนเรามีหน้าที่ในการสอบสวนมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงเพื่อจะพิสูจน์ทราบความผิดมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเองหลักๆพูดง่ายๆนะครับในการที่จะไปรวบรวมพยานหลักฐานทุกประเภท นอกเหนือจากการสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานหลักฐานในทุกรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถพิสูจน์ทราบความผิดได้หรือถ้ามีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีความเชื่อมโยงนะครับก็มันมีกระบวนการอยู่แล้วว่าต้องดำเนินการอย่างไรครับ
การที่ผู้ผู้กล่าวถูกถูกมาก่อเหตุเนี่ยถือว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีการรักษาโรคโรคโรคจิตตรงนั้นหายแล้วหรือยังครับ
ไปดูในรายละเอียดดีกว่านะครับผมเอานำเรียนว่ากฎทุกกฎย่อมมีข้อยกเว้นนะครับโดยหลักแล้วต้องกระทำโดยเจตนานะครับสองผู้ที่กระทำความผิดต้องมีความสามารถในการที่ทำความผิดได้นะครับมันก็จะมีข้อยกเว้นเช่นอายุไม่ถึงเท่าไหร่นะครับหรือผู้ที่มีความไม่ปกติทางจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องไปดูนะครับตอนนี้ ยงยังตอบไม่ได้เพราะการตอบไปมันก็จะเป็นการไปชักจูงเป็นการไปชี้นำกระบวนการการสอบสวนนะครับในฐานะของ พนักงานสอบสวนแล้วนะครับต้องดำเนินการโดยปราศจากการชี้นำปราศจากคมคำตอบก็ดำเนินการตรงไปตรงมา
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ